หมกหน่อไม้ใส่หมูนะจ๊ะวันนี้ดูค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องใส่ข้าวเบียร์ย่างดีเด้อ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ นั่นบ่มักบกหมกหม้อเด้พี่น้องหมกหม้อมันก็ง่ายง่ายดอกค่ะ แต่ว่านั่นมักนึ่งเนาะค่ะเนาะมักนึ่งเอาในเตาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้องหมูสามชั้นเด้อค่ะเด้อใส่ผักชีลาวนำเพราะว่า บ่มีผักอีตู่ใส่ใบบักกูดเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ซีมเบิ่งก่อนหมกเด้อพี่น้องเด้อเอาลิ้นเอาน้ำแตะแตะแตะดูนะคะ แล้วก็สิมาห่อเด้บัดทีนี้ ห่อแล้วก็ใส่ซึ่งหนึ่งค่ะพี่น้อง แซ่บๆค่ะอีสานบ้านเรานะคะ อยู่เมืองนอกทำกินเองค่ะ ถูกปากเจ้าของค่ะพี่น้อง เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า นะคะเนาะ ครบเครื่องค่ะคันบ่ครบเครื่องนั่นบ่เฮ็ดเด้พี่น้อง มันบ่แซ่บเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะข้าวเบียร์ ตำเองใส่พริกโดดนำเนาะค่ะเนาะ ใส่กระชายนำเด้อพี่น้องเด้อ ตำตำตำใบบักกูดก็มีพริกหน่วยหอมแดงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่หอมหลายๆพอพอหมกลงไปนี่มันสิยุบหมดเลยเด้พี่น้องนี่ ผักซ้ำนี่ยุบเบิดเลยค่ะ ผู้ใดมักใส่ผักหยังก็ใส่เนาะจ้ะเนาะนี่หมกหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เอาเบิ่งนกหน่อหมกนกมกหมกหน่อไม้ใส่หมู อู้ ดูค่ะดูเป็นตาแซ่บบ่ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ ดู หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ตำพริกแกงเอง อืม เป็นไดเป็นได นี่เลยนะคะ หมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะคะ นี่เลยนี่เลย หมกหน่อไม้โอ้ หมูสามชั้นนะคะ ตำพริกเอง แซ่บเวอร์ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น ดู เอาเข้ามาจ้ำนะคะเนาะอืม สุดยอด